สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนะฮะ PlayDooTV นะครับเล่นอะไรก็ดูไปนะครับผมนะฮะก็วันนี้อยู่กับช่วงพิเศษอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือช่วงถามมาตอบไปนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ สาเหตุที่ทำช่วงนี้นะครับก็ไม่ใช่เพราะว่าอะไรหรอกฮะก็ เห็นว่าผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยนะฮะแล้วก็หลายๆคนนะครับก็มีการทิ้งคำถามไว้มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม Cabal ทู ออนไลน์ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆที่ที่ผมทำรีวิวไว้ก็ดีนะครับผมนะฮะก็ทิ้งคำถามไว้มากมายนะครับผมก็หลายๆคำถามก็ จะ คล้ายๆคลึงกันหมดนะครับ นะฮะอ่าก็แบบมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะคำถามมันคือก็ต้องตอบคำตอบเดียวกันหลายคำถามนะครับก็เลยว่าเออ ทำคลิปตอบดีกว่านะครับผมก็จะได้นั่งได้ดูกันเนาะจะได้ไม่ต้องพิมพ์หลายรอบนะครับผมนะฮะก็เลยเป็นช่วงนี้นะครับช่วงช่วงถามมาตอบไปนั่นเอง นะครับผมนะฮะก็ ยกคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเกม Cabal ทู ออนไลน์นี่แหละนะฮะก็เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับก็คือว่า สัตว์เลี้ยงเอ้ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่หาได้จากไหนครับพี่นะฮะ สัตว์ขี่นะครับผมนะเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะ ตอนนี้นะครับพอเกม Cabal ทู ออนไลน์เนี่ยนะครับผมสัตว์ขี่นะครับมีแบ่งไว้สองประเภทนั่นก็คือ สัตว์ขี่ที่ใช้เงินในเกมซื้อนะครับผมกับสัตว์ขี่ที่ต้องใช้เงินเติมนะครับเพื่อซื้อหรือว่าทำเงินเติมทำกิจจากกิจกรรมนั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็สัตว์ขี่ก็จะมีสองประเภทนะครับก็คือซื้อเอาเงินในเกมเนี่ยไปซื้อมานะครับกับอีกอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เติมเงินเติมเงินซื้อเอานะฮะ นะครับก็จะมีสองแบบนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับก็ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะฮะแต่ว่าสัตว์ขี่ที่ใช้เงินในเกมซื้อเนี่ยก็จะมีแค่สองแบบเท่านั้นนะครับเลือกไม่ได้เยอะนะฮะแต่ถ้าเป็นเงินเติมเนี่ยนะครับก็ จะมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับผมนะฮะก็จะเห็นตามที่ที่ ผมเอาขึ้นเอารูปขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับก็จะมีหลายหลายชนิดเลยนะครับตามความเท่ตามความชอบนะฮะ โอเคนะครับก็ โอเคเมื่อ เมื่อเราเริ่มเล่นเกมนะครับ เริ่มสร้างตัวใหม่ๆเนี่ยนะครับก็มันจะมี quest ให้ทำใช่ไหมมันก็จะได้ เมื่อเราถึง quest quest หนึ่งเนี่ยมันก็จะแจกสัตว์ขี่ให้เราใช้ฟรีนะครับเจ็ดวันนะก็คือเจ้านก เอ่อเจ้านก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 ตัวนี้แหละนะฮะคือเจ้าตัวนี้แหละนะครับด้านซ้ายมือผมเนี่ย นะฮะ น่าจะถ้าน่าจะไม่ผิดน่าจะเป็น quest level สามนะฮะก็จะได้ตอนเลเวลสามนะฮะ เนี่ยนะครับก็มันจะให้เรามาใช้ฟรีเลยเจ็ดวันนะครับผมนะฮะแต่ว่า แต่ว่าบอกไว้อย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบไงอ่ะ เก็บเอาไว้ก่อนนะครับไว้ที่หลังนะฮะไม่ต้องไม่ต้อง สายตุนเนี่ยนะครับคนที่ชอบตุนอะไรไว้เยอะๆแล้วครับแล้วค่อยเก็บไว้ใช้ตอนที่จำเป็นทีเดียวเนี่ยนะครับผมบอกว่าบอกว่าบอกจะเออ บอกเลย <laughs> ขออภัยบอกไว้เลยว่านะครับผมใครที่ชอบตุนนะครับชอบเก็บของตุนตุนตุนไว้เยอะเนี่ยเหมือนเช่นผมเนี่ยนะครับผมนะฮะแล้วก็เก็บไว้ใช้ตอนที่มันจำเป็นจริงๆเนี่ยทีเดียวเนี่ย บอกเลยว่าถ้าเป็นไอเทมที่มันจำกัดเวลานะครับผมที่มันจำกัดเวลาหรือว่าอะไรเนี่ย นะฮะ แนะนำว่าให้เอามาใช้เลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อไอเทมที่มันมีจำกัดเวลาเนี่ยเมื่อเราได้มาปุ๊บเนี่ยนะครับมันคือมันจะเริ่มจำกัดมันจะเริ่มจับเวลาเลยไง นะฮะมันคือว่าคือว่ามันจะไม่รอให้เรากดใช้หรือว่าอะไรก่อนมันก่อนเลยนะครับมันจะเราได้มาปุ๊บมันเริ่มนับเลยนะครับเริ่มนับเริ่มนับนาทีเริ่มนับวันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นว่าใครที่ชอบเก็บนะครับ ใครที่ชอบเก็บชอบอะไรเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเก็บไปฝากคลังหรือว่าอะไรนะฮะถ้าเป็นไอเทมที่มันมีเวลาหรือว่ามีมันมีวันตายตัวของมันเนี่ยนะฮะแนะนำว่าให้เอามาใช้เลยนะครับผมก็หาเวลา หาเวลาใช้ตามจำนวนวันที่มันมีอยู่นะครับผมก็หาโอกาสใช้มันซะ นะฮะใช้มันให้คุ้มนะครับเดี๋ยวเก็บไว้เสียเปล่าเดี๋ยวมันจะหมดอายุแล้วมันก็จะถูกลบไปอัตโนมัติเลยนะครับผมก็จะมานั่งเสียดายกันทีหลังนะฮะ โอเคนะครับก็สำหรับ ตรงนี้ผมก็บอกไว้นิดนึงนะครับผมนะฮะใครที่ชอบเก็บชอบตุนนะนะฮะก็ถ้าเป็นไอเทมที่จำกัดเวลาก็เอามาใช้เลยดีกว่า นะเก็บไว้เดี๋ยวของมันจะหายนะครับ โอเคนะฮะก็สำหรับสัตว์เลี้ยงนี้นะครับก็จะ แน่นอนว่าที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับได้ได้มาฟรีเจ็ดวันนะครับได้จาก quest นะฮะเป็น quest นี่แหละนะฮะมันจะให้ให้เรามาใช้ขี่เจ็ดวัน นะครับนะเจ็ดวันนะเจ็ดวันเท่านั้นนะครับอ้าวแล้วทีนี้ พอหมดเจ็ดวันแล้วไปซื้อที่ไหนล่ะพี่ นะฮะก็โอเคนะครับ แน่นอนว่า สัตว์ขี่ตอนนี้นะครับจะสามารถหาซื้อได้สองที่นะครับผมตามกำลังตามกำลังเงินของเรานะฮะ นะฮะกำลังที่แรกเลยนะครับที่แรกเลยให้คุณมาที่เมืองนี้นะครับเมืองนี้นะดูในแผนที่นะครับเมืองบนสุดเลยนะครับนะฮะหรือว่าเป็นเมืองเกิดเมืองแรกของเราเลยก็ได้นะครับผมนะนะด้านบนสุดของแมปเลยนะครับ ให้วาร์ปมาที่เมืองนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะฮะ อ่าตรงนี้ตรงนี้นะฮะ เอาวิ่งสักครู่ อืม อ่า นี่นะฮะ จะเป็น นกยืนอยู่นะครับ ก็มีคน เอ็น พี ซี ยืนอยู่นะฮะ แต่พอดีว่าตอนบอทมายืนบังบังมิดเลยนะครับ นี่นะฮะ มาซื้อตรงนี้นะครับผม โดยคลิกคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ แล้วคลิก shop นะฮะ นี่นะครับ จะอยู่ด้านแรก หน้าแรกบนสุดเลยนะครับผมนะฮะ นี่คือ สัตว์ขี่นะครับ ที่ถูกที่สุดนะครับในเกมนะฮะ ที่ใช้เงินในเกมซื้อนะครับ ราคาถูกที่สุดนะครับ นั่นก็คือ สองแสน สองแสน ออสนั่นเองนะครับผมนะฮะ ง่ายๆครับ สองแสนห้าหาแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ โอเคนะฮะ เนี่ยนะฮะ ก็คือเจ้านกตัวนั้นแหละนะครับผม นะ ราคา สองแสน ออสนะฮะ เนี่ยฮะ ก็มาหาซื้อที่ได้ที่ตรงนี้นะครับ หนึ่งที่นะครับผม นะฮะ แล้วก็ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับ จะเป็นเสือนะ เป็นเสือนะครับ ก็ความเร็วก็จะเร็วกว่า เร็วกว่าเจ้านกตัวนี้แน่นอนนะครับผม นะฮะ ก็ ราคาก็จะ แพงนะครับ แพงขึ้นมากนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามล้านนะครับ สามล้านนะฮะ นะฮะ ก็บอกแล้วนะครับว่าตาม ตามกำลังซื้อของเรานะครับ นะฮะ อ่า แล้วเสือตัวนั้นซื้อตรงไหนนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ไปที่แมปนี้นะครับ มาที่เมืองนี้นะครับผม ดาร์เซตฟอร์ด นะฮะ เมืองนี้นะครับผม วาร์ปเข้าไป นะฮะ โอเค เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ อ่าโอเคมาแล้วนะครับ เมื่อมาถึงเมืองนี้แล้วนะครับ ให้วิ่งมาตรงตลาดเลยนะครับ วิ่งเลี้ยวขวามาเลยนะฮะ อ่าตัวไหนวะตัวไหนตัวไหนวะเออนี่นี่ตัวนี้นะครับให้มา เอ็น พี ซี ขวามือ นะครับ ตัวแรกเลยนะฮะ อ่าคุยเข้าไปเลยนะครับ กดที่ช็อปนะฮะ แล้วก็ไปหน้าท้ายสุดนะฮะ นี่นะครับผม Little Black Rock Rock Sand นะฮะ Rock Sand นะฮะ นะครับผมก็ราคา สาม ล้านเองนะฮะ ถูกๆนะครับผมนะฮะ ก็ ก็ใครที่มีเงินถึงก็ซื้อได้เลยนะครับผม ก็จำกัดเลเวลใช้ด้วยนะครับผมก็เลเวล ยี่สิบสาม ขึ้นไปนะครับผม นะฮะ ถ้าเป็น เจ้านก เจ้านก เจ้านกตัวนั้น อืม ต้องเลเวล สิบสอง ขึ้นไปนะครับ ถึงจะขี่ได้นะฮะ ถ้าเป็นสัตว์ สัตว์ที่ใช้เงินในเกมซื้อนะฮะ ต้องมันจะ มันจะจำกัดเลเวลสักนิดนึงนะครับผม นะฮะ ก็คือ เอ่อ ผมลืมบอกไปเลยนะครับ ก็คือเจ้านกเนี่ยต้องเลเวล สิบสอง ขึ้นไปนะครับผม ราคา สองแสน นะฮะ สองแสน ออสนะฮะ ก็ซื้อได้ที่เมือง เมืองแรกเลยนะครับ ที่ผม ที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละนะฮะ นะฮะ แล้วก็ส่วนเจ้าเสือนะครับ ตัวนี้ก็จะวิ่งเร็วขึ้นมา ขึ้นมาหน่อยนะครับผม ราคา สาม ล้านนะครับ สามล้านออสนะฮะ ก็จะจำกัดเลเวล ยี่สิบสาม ขึ้นไปนะครับ ถึงจะขี่ได้นะฮะ แต่ว่าถ้ามีเงินถึงก็ซื้อมาก่อนได้นะครับผม นะฮะ ก็ซื้อมาก่อนได้นะครับ ก็เก็บไว้ตอนเลเวลถึง แล้วก็ เอาไปขี่เท่ๆเนาะนะครับ ถือว่าจำเป็นมากเลยนะนะฮะ สัตว์ขี่เนี่ยนะครับ ไม่งั้นคุณจะวิ่งช้ามากเลยในแมปนะฮะ เพราะตัวละครมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรมากมายนะครับผม นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในช็อปนะฮะ ในช็อปนะครับ ในช็อป อืม มันเข้าตรงไหนว่า อันนี้ไม่ใช่ อ๋อเจอแล้ว แคชช็อป อ่า จะมีไหมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ในแคชช็อป เดี๋ยวต้องขอดูแป๊บนึง นะครับ ก็ ที่ใช้ในเงินในเกมซื้อก็มีสองที่แค่นี้แหละฮะ สองแบบนะฮะ ให้เลือกแค่นี้นะครับ เลือกไม่มีให้เลือกเยอะนะครับผม นะ ไอ้ส่วนตัวอื่นนะครับ ที่เห็นในคลิปนะ ที่เป็นเหมือนไอ้แมงมุม ไอ้แมงมุมแล้วที่มีอะไรขาเดินนะฮะ หรือว่าไอ้ตัวเสือที่มี มีเป็นไงอะ ตัวสีขาว หรือว่าตัวสีดำอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นั่นก็คือสัตว์ที่ต้องใช้เงินเติม หรือว่าทำอีเวนต์กิจกรรมนะฮะ ได้จาก ได้จาก ได้จากแถวนั้นทั้งสิ้นเลย นะครับ อืม อ๋อ นี่ไงเมาส์ นี่ ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวนะครับ ที่ขายอยู่นะฮะ ก็คือ เสือนี่แหละฮะ แต่ว่าเป็นตัวสีดำนะครับ ราคาก็ ใช้เป็น e-con เนาะนะครับ ก็ต้องเติม เติมเงินเข้าไปในระบบมันอีกอะนะฮะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า e-con นะฮะ ก็ตอนนี้มีก็มีขายอยู่แบบเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละนะฮะ สัตว์ สัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ในเกม Cabal ทู Online เนี่ยนะฮะ ก็ มีสองแบบนะฮะ กับสองแบบนั่นคือสองแบบก็คือ เงินในเกมซื้อกับเติมเงินซื้อนะครับผมแต่ว่าไอตัวเติมเงินเนี่ยนะครับก็ขี่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะฮะไม่ต้องไปกลัวว่าเอ้เลเวลเท่าไหร่ถึงจะขี่ได้เวลแรกก็ขี่ได้แล้วนะฮะ แค่เพียงแค่มีเงินเติมเข้าไปซื้อมันแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนที่จะใช้เงินในเกมซื้อเนี่ยก็จะจะจำกัดเรื่องสักนิดนึงนะครับผมนะก็จะมีแค่ตัวไอ้เจ้าตัวนกยูงนะไอ้ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือก็คือเสือนะฮะราคาสามล้านนะฮะ ก็ซื้อตามกำลังเงินของเราเนาะนะครับโอเคนะครับก็ สำหรับคำถาม นะครับว่าสัตว์ขี่หาจากไหนนะครับพอดีว่า หมดแล้วหมดอายุแล้วหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยนะครับผมก็อธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับผมนะครับก็ถือว่า ตอบคำถามคำถามนี้แล้วเนาะนะฮะ โอเคนะครับผม นะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ช่วงถามมาต่อไปนะครับผมก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในช่วง ถามมาต่อไปคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคำถามอะไรนะฮะ นะฮะก็เดี๋ยวจะมา ตอบคำถามให้เคลียร์กันเลยนะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถามมาต่อไปคลิปแรกนะฮะ นะเป็นคำถามที่ว่า สัตว์ขี่หาจากไหนได้บ้างนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์ นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ถ้ามีคำถามอะไรอีกก็ทิ้งไว้แล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นในแฟนเพจหรือว่าทักในแชทในแฟนเพจแล้วก็หรือว่าใต้คลิปก็ดี นะครับนะฮะเดี๋ยวผมก็จะอ่าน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 แล้วก็เอามารวมๆกันนะครับแล้วก็จะมาทำคลิปที่เดียวเลย นะครับผม นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ